เจ้าของต้นมองฟาร์มตลอดเลย ของอาจารย์สุรินทร์ แล้วเขาเขาจะไปบอกกันนะครับ มันฟาร์มเจ้าคือฟาร์มควายนะบอกเอาว่าเป็ดน้องไก่ มันไปบอกฟาร์มควายนะ มันบ่แม่นบ่แม่น
แย่ อยู่ทางนี้ยังหน้าปากไม่หันเรียกเอารถนะ
มาต่างรวมกัน
รวมกัน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนพับ จรวดร่อนไกลกันนะครับนี่เป็นจรวดสี่เหลี่ยม basic basic แต่การร่อนไกลไม่ธรรมดานะครับ ตอนด้านหน้านะครับ ผมได้ร่อนให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้จะมาพับกันนะครับจะมาพับกันเลยก่อนที่จะไปพับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดกดแล้วมาพับกันเลย ดับแรกให้พับครึ่งให้เตรียมกระดาษ เอ สี่ มานะครับนี่ ให้พับครึ่งครับ
มันหนีเหรอ
นะครับนี่พอพับครึ่งเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดออกมานะครับนี่ นั้นนะครับ ให้กลับมาด้านหลังนะครับให้เอา ไปตรงนี้หนึ่งทีนะครับนี่ นี่ ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ เพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
มาเวียน หน้านี้หน้านี้ก็ต้องเล่นว่าวแล้ว
แหลมนิ้วนิ้ว แหลมคือว่าวันนิ้วเด้อ
เฮ้ยหนูไม่อยากกิน
นะ
หนูไม่อยากกิน
วันนี้ลมพัดกิน
ไม่กินลุงสองบอกว่า
ลุงป๋องบอกเลยเล่นเล่นว่าว
ลมพัดแบบนี้ต้องเล่นว่าว
เล่นว่าวที่มันลอยฟ้าน่ะ
เล่นว่าวที่มันลอยอยู่ข้างบนน่ะ แล้วเอาเชือกเอาเชือกดึงนิดหน่อยนะให้มัน
เอาไหม
ดื้อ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 เคยได้ยินไหม
แค่เครื่องบินก็พอแล้ว
เอาเครื่องบินก็พอแล้วเหรอ มันต้องวิ่งตามตัวเครื่องบิน
เครื่องบินมันก็จะไปตามลมไงมันก็จะเล่นลมอยู่ข้างบนไง
ย่างรอคุณสองย่างรอ
มันก็จะเล่นลมเหมือนกัน
ไอ้นั่นว่าว เครื่องบินอยู่เหรอ แล้วหนูมีเชือกผูกไว้ไหม
เด็กตัวมือเขาแจ็คบอสเล่นว่าว
หนูมีเชือกผูกไว้ไหม
ไม่มี
งานเลย
มาทอ ตกมาแล้ว
ตอนเด็กเคยเล่นแล้ว แต่ตอนโตมาจำไม่ได้ว่าเล่นยังไง
โอ
เออ้
ยโตแล้ว
ดูต้องไปบ่แล้วมึงเล่นว่าวเล่นยังไง
ว่าน่าจะเล่นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
ไป ไปหาที่เดี๋ยวมึงเลย
ผมไปคุยกับเขา เลยครับ นี่ครับนี่ พอพับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยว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  นะครับ พอ เราพับ แบบ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับ ให้เรานะครับ พลิกมาด้านนี้นะครับ นี่ ก็ให้ ให้ ทำแบบนี้ครับ
งานหรอมันเลยยากกว่าหมูนี่
บอกไปก่อนเลย
นะครับนี่ให้รีดแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับให้เปิดออกมานะครับนี่ ให้พับอันนี้ เข้ามาแบบนี้นะครับนี่ มันนะครับให้ตีมาอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ให้พับแบบนี้ต่อเลยนะครับ นี่ครับนี่ จากนั้นนะครับให้พับอันนี้ลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้พับแบบนี้ต่อเลยนะครับ นะครับนี่ ให้เปิดออกมานะครับนี่ ให้กลับมาด้านหลัง ให้พับตามรอยที่เราพับครึ่งเมื่อกี้นะครับนี่ ถ้าเกิดมันไม่ตรงเราก็ปรับแต่งใหม่นะครับ นี่นะครับผมปรับแต่ง จนตรงแล้วนะครับ จากนั้นเราให้ ให้เราพับสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นนะครับ เอาให้มันตรงรอยนะเอาให้มันตรงรอยที่เราพับ แบบนี้เมื่อกี้นะนี่ นะครับผมพับตรงรอยแล้วนี่ จากนั้นให้เปิดออกมานะครับ จากนั้นให้เราเอา นิ้วชี้สอดเข้าไป เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ข้างขวา
ก็ป้อนกันจะได้สมัย
ปิดตรงนี้ไว้จากนั้นก็เอานิ้วโป้งข้างซ้ายดันไว้ก็ดัน ขึ้นนะครับนี่ พอได้หัวแบบนี้นะครับให้เราอ้าอันนี้ออกนะครับนี่อ้าอันนี้ออก
ไม่หรอ
อันนี้ออกนะครับ
อืม เมื่อผมก็เลยเจอเขานิดหน่อย
นะครับ ครับ นั้นนะครับอ๋ออ๋อเมื่อกี้กระเด้งใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ กันมันกระเด้งนะครับ
มันร่วมมันแล้ว หาที่ไป
ครับนี่ ครับจากนั้นนะครับ อ้าออกเหมือนที่เราเหมือนที่ ผมบอกเมื่อกี้นะครับ
ว่ารับประกันเลย
นี่ครับนี่ ถ้าเกิดเราอ่ะ
เขาตลาด
นี่ครับนี่ ทำไม่เป็นเราก็ให้กลับมาด้าน ครับ อันนี้คือผมเริ่มได้เลยนะครับนี่ นะครับ ให้กดแบบนี้ลงมานะครับนี่ ให้กดแบบนี้ลงมานะครับ ให้ดันลงนะครับดันลง นี่ นะครับนี่ ครับถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เราก็รีบเลยนะครับนี่
ปลาก็ไม่เห็นเลย อะไรมันถามตัวว่า
ขนาดนี้ไว้ก่อนนะครับ นะครับลองเช็คตรงนี้นะครับให้มันตรง นี้ได้เลยนะครับ นี่ ครับ กลับมาด้านหลังนะครับ ข้างนึงนะครับ พอได้หัวแบบนี้แล้วนะครับนี่ ก็ได้หัวแบบนี้แล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงก็ปรับใหม่นะครับ โอเคนะครับ ตรงแล้วนะครับ ให้พับปีกขึ้นนะครับพับปีกขึ้นให้มันมาตรงกับอันนี้นะครับนี่ ต้องพับ หัวอันนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็ง นี่นะครับของผมเสร็จแล้วนะครับนี่ เป็นจรวด basic basic นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำจอตัวถัดมา ตัวที่ผมร่อนให้ดู ตอน ตอนหน้านะครับ นี่นะครับนี่นี่รูปทรงคล้ายๆกันไหมครับ คล้ายๆนะครับ หัวก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับหัวเหมือนกันเป๊ะๆสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวข้างหน้าถ้าเกิดใครอยากให้บอกพับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ